เอมี่ กลิ่นประทุม สวนความจริง ซี ศิวัฒน์ หลังจากโดนคุณสามี ซี ศิวัฒน์เม้าท์มอยออกรายการมาเยอะแล้ว ล่าสุด เอมี่ กลิ่นประทุมก็ออกมาขอเผาสามีคืนบ้าง ในรายการสารพัดเพื่อน โดยเริ่มจากเรื่องที่โดนเมาท์ว่าเป็นคนเยอะก่อนเลย เอมี่ยอมรับตรงๆว่าเป็นคนเยอะจริง เปิดเผยไปเลยว่าเยอะ แต่ซีที่บอกว่าตัวเองเป็นคนง่ายๆอะไรนั้นก็ได้ ความจริงเป็นคนเยอะเหมือนกัน ผู้จัดการรู้ ช่างแต่งหน้าทำผมรู้ ส่วนเรื่องที่บอกว่าเอมี่เมาแฮงทุกวันจนไม่ได้เจอหน้ากัน ความจริงมันไม่ใช่ ซีต่างหากที่เปลี่ยนไป อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนตื่นเช้า คนแก่เท่านั้นที่ทำแบบนี้ พอบ่ายสามง่วงนอนแล้ว คนที่จะงีบตอนกลางวัน ก็มีแค่อนุบาลกุ๊กกูกับคนแก่ ซีกินข้าวตอนเจ็ดโมงเช้า พอเอมี่ตื่นมาจะไปเจอหน้าสามีตอนไหน ซีชอบไปพูดว่าเอมี่ปาร์ตี้แล้วชอบกินให้เมา ความจริงมันไม่ใช่ แถมก่อนหน้าวันที่โดนเซอร์ไพรส์ก็เพิ่งไปกับครอบครัวมา กลายเป็นวันที่ต้องพักไม่ได้พัก อีกทั้งซียังขึ้นนอนก่อน มีก็ต้องอยู่ดูแลแขก พร้อมด่าสามีขำๆ ไม่มีมารยาท พอมาถึงวันปาร์ตี้จริง ยอมรับว่าเหนื่อย แต่ต้องทำตัวสดชื่นต้อนรับแขก ซีก็ดันมาเทแขกไปนอนอีก อยู่แค่แป๊บเดียว พร้อมบ่นอุบเหนื่อยจัง เพราะสามีทั้งที่ไม่ได้อยากกินเลย มาถึงเรื่องเด็ดที่ว่าตอนคบกันซีไปหาผู้หญิงอื่น ทำเอาเอมี่ถึงขั้นจะไม่แต่งงานด้วย ปกติก็ไม่เคยเช็คโทรศัพท์มือถือ แต่ก็ไม่รู้ว่าซีมีกลุ่มเพื่อนที่หาดใหญ่ คุยแชทกันตามประสาผู้ชาย พอถามว่าคุยอะไรกัน หัวเราะคิกคัก ซีก็บอกว่าไม่มีอะไรและชอบแอบคุยดูมีพิรุธ พอถามรหัสที่จะเข้าไปดูในกลุ่ม ซีก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องที่จะควรดู จนวันหนึ่งซีเปลี่ยนโทรศัพท์มีโทรศัพท์สองเครื่อง แล้วอยู่ดีๆแชทจากโทรศัพท์เก่าก็เด้งขึ้นมา เอมี่ก็จำได้ว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่หาดใหญ่ เปิดแชทดูถึงกับร้อง โอ้โห มีการส่งรูปผู้หญิงเยอะไรเอ่ย ในอ่านแชทก็มีเพื่อนคนหนึ่งพิมพ์ว่า น้องคนนี้ไงที่เขาบอกคิดถึงพี่ซี เขารออยู่ประโยคซึ่งเด็ดของซีก็คือ โอเค เดี๋ยวบอกเมียว่าไปโชว์ตัวที่หาดใหญ่เหมือนเดิม ทำเอาเอมี่ถึงกับของขึ้น แคปแชทส่งเข้ามือถือตัวเองและทนไม่ไหวจนต้องพิมพ์ส่งเข้าไปในกลุ่มว่าไม่ต้องกลับมาบ้านอีกก่อนวางโทรศัพท์ดังปั้ง หลังจากเหตุการณ์นั้น ซีก็ไม่ได้ไปโชว์ตัวที่หาดใหญ่อีกเลย